ผีกระสือกับนายพราน ในยามที่แสงแดดเริ่มลับฟ้า และดวงจันทร์โผล่ขึ้นจากท้องฟ้า ในค่ำคืนอันมืดมิดในป่าลึกก็เริ่มถูกปกคลุม ไปด้วยบรรยากาศที่เงียบสงัด สายลมเย็นๆ พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ กระดิกกิ่งไม้เป็นเสียงแหบแห้ง ไม่มีเสียงนก การะเวกหรือสัตว์ป่า มาทำให้เสียงได้ยินแม้แต่เสียงของฝีเท้า ของนายพรานหนุ่มอย่างคำปา ก็ถูกเสียงลมพัดหายไป คำปา คือหนุ่มใหญ่ในวัย50ต้นๆที่มีฝีมือในการล่าสัตว์มากมาย เขาเกิดในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้กับป่าลึก แต่วันนี้เขามีภารกิจใหญ่ คือการตามล่าหาหมูป่าใหญ่ตัวหนึ่ง ที่สร้างความเสียหายให้กับหมู่บ้านมานานหลายวัน เขาตั้งใจจะเดินทางไปล่าสัตว์ที่ป่าลึกแห่งนี้ โดยใช้ความเชี่ยวชาญในการสังเกตเส้นทาง และร่องรอยของสัตว์ป่า คำปามองหาทางที่ดีที่สุด และเริ่มเดินตามรอยกระทิงอย่างระมัดระวัง ระหว่างทางเขารู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่มันผิดปกติ เสียงของฝีเท้าของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นเสียงที่ผิดปกติ ในป่าที่เงียบสงัด ทุกอย่างรอบตัวเขาดูเหมือนจะเงียบลง ชวนให้เขารู้สึกถึงความผิดปกติอย่างบอกไม่ถูก จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงบางอย่าง ที่ทำให้เขาต้องหยุดเดิน เสียงนั้นมันเหมือนเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังนั่งร้องไห้ ความเศร้าสลดเต็มไปด้วยความเหงา เสียงนั้นดังขึ้นมาจากด้านลึกของป่า คำปามองไปรอบๆแต่ไม่มีวี่แววอะไร เอ๊ะ เสียงนี้มาจากที่ไหนกันวะ เขาคิดในใจ ขณะที่ความสงสัย เริ่มเข้ามาในจิตใจ เขาตัดสินใจเดินตามเสียงร้องไห้ไป จนกระทั่งเจอกระท่อมไม้เก่าๆ กลางป่า ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ก็ยังมีแสงไฟจากตะเกียงดวงเล็กๆที่ติดอยู่ในกระท่อม มันคงเป็นแสงเดียว ที่อยู่ในความมืดที่อยู่ตรงนั้น เขาเดินเข้าไปใกล้ๆและเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงหน้าเงาของกระท่อม เธอใส่ชุดขาวสะอาดตาผมยาวสีดำมันวาว แต่อย่างไรก็ตามดวงตาของเธอมีความเศร้าและอ่อนแอ แสดงถึงความเหงาอย่างสุดซึ้ง หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองเขา มองลึกลงไปในดวงตาของเขา
ท่านมาเพื่อล่าสัตว์หรือ
หญิงสาวถามด้วยเสียงเบาๆคำป้า ส่ายหัว ไม่ใช่ ผมแค่เดินผ่านมา แล้วได้ยินเสียงร้องไห้ผมเลยเข้ามาดู หญิงสาวนั่งเงียบ แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง
ข้าชื่อคำสา ข้าอยู่ที่นี่คนเดียว ตั้งแต่สามีข้าตาย ข้าไม่เคยไปพบใครอีกเลยในป่านี้
คำปาไม่ค่อยรู้ว่าเธอจะพูดอะไรเขาจึงถามว่า แล้วเจ้า นั่งร้องไห้ด้วยเหตุอันใดเล่า คำสาหยุดนิ่งไปพักใหญ่ก่อนจะยิ้มบางๆ
ข้ากำลังทนทุกข์ทรมาน เพราะความเหงา ไม่มีใครอยู่ข้างข้าแล้ว
คำปารู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้มีอะไรแปลกๆ แต่ก็ไม่อยากเสียมารยาทจึงถามต่อไป แล้วเจ้าอยู่คนเดียวในป่านี้ได้ยังไง
ข้าไม่กลัว
คำสาตอบ
ข้าคุ้นเคยกับป่าแห่งนี้ แม้จะไม่มีใคร ค่ำคืนมันเงียบสงัดเกิน
หลังจากพูดคุยกันสักพักหญิงสาวก็ร้องคร่ำครวญอีกครั้งแล้วจู่ๆก็ล้มลงไปข้างหน้าคำปารีบเข้าไปพยุงตัวเธอขึ้นมา แต่สิ่งที่เขาต้องตกใจอย่างสุดขีดเพราะทันใดนั้นเองหญิงสาวเริ่มแปลงร่างอย่างรวดเร็วผมยาวของเธอเริ่มเปลี่ยนไปเป็นเส้นด้าย และหายไป ร่างกายของเธอลอยขึ้นมาจากพื้น ขณะที่หัวของเธอเริ่มหายไปจากร่างกายร่างของเธอเริ่มเป็นเพียงแค่หัวที่ล่องลอยขึ้นไปในอากาศ เฮ้ย นี่มันผีกระสือนี่วะเฮ้ยโอ้ยช่วยข้าด้วย คำปาตะโกนออกมาด้วยเสียงอันตกใจ แต่ทันใดนั้นเองกระสือได้บินขึ้นไปในความมืด ข้างๆเขาคำปาใช้ประสบการณ์ที่เคยได้ยินจากตำนาน มาช่วยในการรับมือกับผีกระสือ เขาไม่เคยพบผีประเภทนี้มาก่อน และก็ไม่ยอมให้มันหลุดมือไปง่ายๆ ถ้าอยากอยู่รอดเจ้าต้องกำจัดมันเสีย เขาคิดในใจพร้อมกับพยายามตัดสินใจ ว่าจะทำอย่างไรดี คำปาหยิบมีดที่ห้อยอยู่ในเอวขึ้นมา แล้วพยายามมองหาเส้นทางที่จะตามกระสือไป เขาต้องไม่ให้มันหลุดพ้นจากเงื้อมือของเขาไปได้มิฉะนั้น มันจะไปทำร้ายคนในหมู่บ้านและคนอื่นๆให้ล้มตาย เมื่อกระสือเห็นคำปาตามมาติดๆก็พยายามบินหนีไปยังที่มืดๆของป่า แต่นายพรานหนุ่ม ไม่ได้ยอมแพ้เขากลับตั้งใจ ตามไปสุดทาง เขาต่อสู้กับผีกระสือ ในป่าอันมืดมิดมีเสียงกระหึ่ม ของกระสือดังสนั่นไปรอบตัวแต่เขาก็พยายามที่จะเอาชนะมัน ในที่สุดคำปาก็สามารถจัดการกับกระสือได้ด้วยความพยายามและความกล้าหาญของเขา เขาทำลายหัวใจของกระสือได้สำเร็จ ผีกระสือกลายเป็นหญิงสาวคนเดิมแต่ดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด คำปาเดินออกจากป่าอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่ก็รู้ตัวดีว่าเขาได้ปกป้อง คุ้มครองคนในหมู่บ้าน ให้กลับมาสงบสุขตามเดิม หลังจากที่คำปาจัดการกับผีกระสือได้สำเร็จ เขารู้สึกถึงความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้และความตึงเครียดที่เขาได้เผชิญมา แต่ยังคงรู้สึกถึงความสงบหลังจากการเผชิญหน้าในครั้งนั้น แม้เขาจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผีกระสือมามากมายจากตำนานต่างๆ แต่การที่เขาได้พบและต่อสู้กับมันจริงจัง เป็นประสบการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืมอีกเลย เขาก้าวออกจากป่าท่ามกลางความเงียบสงัดของกลางคืนเสียงของสัตว์ป่าที่เคยคึกคักกลับมาอีกครั้ง ทั้งเสียงของนกกระเวกเสียงของลมที่พัดผ่าน เสียงของแมลงที่เริ่มร้อง บรรยากาศที่เขาเคยคุ้นเคยเริ่มกลับคืนมาคำปาหยุดยืนและหันมองไปยังทางที่เขาเพิ่งเดินออกมา เหมือนกับว่าผีกระสือยังคงทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในใจของเขา มันไม่ใช่แค่ผีธรรมดาคำปาคิด มันเป็นคำสาปที่เกิดจากความเจ็บปวดบางอย่างในชีวิต ในขณะที่เขากลับมายังหมู่บ้าน เขาคิดถึงหญิงสาวที่เขาไปเจอในป่า ผีกระสือคำสาแม้จะมีพลังอันสะพรึงน่ากลัว แต่ก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ในตัว หากแต่สิ่งที่ทำให้เธอ กลายเป็นผีกระสือนั้นคือความเหงาและความเศร้า ซึ่งถูกสะสมจนกลายเป็นคำสาปอันน่าสยดสยอง และเมื่อคำปากลับมาถึงหมู่บ้าน เขาก็ได้พบกับชาวบ้านที่รอคอยข่าวสารจากเขา ทุกคนต่างอยากรู้ ว่าเขา ได้ล่าสัตว์ตัวใหญ่ มาหรือไม่ และข่าวเกี่ยวกับผีกระสือยังคงแพร่กระจายไปในหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว
ท่านนายพราน ท่านได้ล่าสัตว์ใหญ่สำเร็จหรือไม่ขอรับ
ชาวบ้านคนหนึ่งถามด้วยความสนใจ คำปาพยักหน้าช้าๆใช่ แต่ไม่ใช่แค่สัตว์ใหญ่ ที่เราต้องระวัง ในป่าแห่งนี้ยังมีสิ่งลี้ลับที่อันตรายกว่าที่เราคิด ชาวบ้านต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจ เพราะคำปาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อน ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็รู้ว่าในป่าแถบนั้น มีสัตว์อันตราย แต่ก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผีกระสือที่คำปาพูดถึง
ท่านหมายความว่าอย่างไรครับ
ชาวบ้านคนหนึ่งได้ถามขึ้นมา ผีกระสือ คำปาตอบเสียงเบา มันคือผีที่เกิดจากความเจ็บปวด และจะทำร้ายผู้ที่บังเอิญไปพบเจอมันเข้า ความเงียบเข้าปกคลุมหมู่บ้าน ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความน่ากลัวในป่าลึก และคำปาก็รู้ดีว่าแม้จะจัดการกับผีกระสือได้แล้ว แต่ความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการที่ได้ปกป้องหมู่บ้านจากอันตราย ที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่า ข้าเห็นแล้ว ความเหงาและความเจ็บปวดในตัวผีกระสือ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา คำปาพูดต่อ เราไม่สามารถจะตัดสินคนจากภายนอก เพียงแค่เห็นเพราะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในภายใน ที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไป ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มคิดตามคำพูดของคำปา และมันทำให้พวกเขาเริ่มเห็นถึงความสำคัญของการช่วยเหลือกันและกัน การแสดงความเมตตากับคนที่เจ็บปวดและเผชิญกับความทุกข์ หลังจากวันนั้นคำปาก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ความคิดเกี่ยวกับผีกระสือและคำสาป ของผีกระสือนางคำสา เธอยังคงหลอกหลอนเขาอยู่ในหัวเสมอ เขาเริ่มมองเห็นโลกในมุมที่ต่างออกไป และเขารู้ดีว่าทุกสิ่งล้วนมีเหตุผลอยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดหรือความผิดหวังล้วนมีผลกระทบต่อคนคนนั้น วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่หน้ากระท่อมของเขา และมองไปที่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ จู่ๆเขาก็รู้สึกถึงลม ลมเย็นๆที่มันพัดผ่าน ในท่ามกลางความเงียบสงบ เขาก็คิดว่าอาจจะมีผีหรือสิ่งลี้ลับที่อยู่ในป่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาจะไม่ละทิ้งคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก เราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตหรือความเจ็บปวดของใครได้ แต่มันไม่สายเกินไป ที่จะทำความดีในวันนี้ คำปาเขาคิดในใจก่อนจะยิ้มบางๆ และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา แม้คำปาจะกลับไปเป็นนายพรานในป่า แต่หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความเมตตา และความเข้าใจความทุกข์ของคนอื่น เขารู้ดีว่าในป่าอันมืดมิด ยังมีเรื่องราวที่มากมายที่เขาต้องพบเจอ แต่เขาจะไม่ยอมให้ความกลัวทำให้เขาหลับหูหลับตา เรื่องราวของป่าลี้ลับ และตำนานผีกระสืออีสา ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไป